สวัสดีครับดรทองมันช่างนะครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการวาดรูปคนกันนะครับ วาดรูปคนเนี่ยประโยชน์ของเขานี่คืออะไรนะครับในการสื่อสารและการรายงานอะไรต่างๆเนาะการที่คนเราอะส่วนใหญ่เนี่ยก็จะพยายามคิดเป็นภาพนะแล้วก็นึกถึงอะไรเป็นภาพคราวนี้ ถ้าเราช่วยวาดรูปอะการวาดรูปประกอบเนี่ยมันก็จะทำให้คนเนี่ยเข้าใจมากขึ้น แล้วก็รู้สึกอินรู้สึกแบบเข้าใจง่ายดีอะไรเงี้ยอ่ะเรามาดูรูป basic ที่เรามักจะวาดกันนะ เป็นยังไงเอาเรื่องคนแล้วกันนะครับเอาผมมาดูนะครับ เราก็มาจะวาดหัวคนก่อนนะครับหัวคนอ่ะผมก็จะวาดแบบนี้อ่ะแล้วก็ยื่นมานิดนึงนะครับ ยื่นมานิดนึง อันนี้ก็จะเป็นหมวก หมวกเสร็จปุ๊บอ่ะนี่คือหน้าคนนะครับ หน้าคนเห็นไหมครับ แขนนะครับ แขนนี่ครับ แขนยื่นมือออกไปลักษณะแบบนี้นี่ครับผมแขนชี้นิ้วสั่งลูกน้องทำงานนะครับ ตัวเป็นแบบนี้เสร็จแล้วก็ขาครับขาก็จะเป็นแบบนี้เนี่ยแค่นี้เราก็ได้คนมาหนึ่งคนแล้วนะครับส่วนประกอบสำคัญของการวาดคนนะมีดังต่อไปนี้ครับหนึ่งก็คือถ้าเป็นพนักงานทั่วไปก็คือเสื้อครับเสื้อนะเสื้อก็ต้องเป็นแขนยาวนะครับและ2ก็คือเรื่องของรองเท้าต้องมีนะครับ แล้วก็หมวกแล้วก็อันนี้เป็นปกนะครับแล้วนั่นเป็นหมวกบริษัท ABC เนี่ยก็จะวาดประมาณนี้เนี่ยเป็นเรื่องง่ายๆในเวลาเราพูดเราวาดอะไรไปมันก็จะทำให้คนเขาสนใจมากขึ้น แล้วก็อินกับเรื่องที่เราวาดมากขึ้นนะครับ เราลองไปประยุกต์ใช้ดูนะครับ การวาดคนก็จะง่ายๆแบบนี้แหละครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ